สวัสดีครับ สุขเสรีไทยวันนี้ ขอเริ่มต้นด้วย การไว้อาลัยการจากไปของ พันเอกดอกเตอร์อภิวรรณวิริยะชัย ท่านจากไปยังไม่มีวันกลับด้วยความรู้สึกเจ็บปวดของพี่น้องคนไทยเรานะครับ เพราะท่านต้องจากไปในขณะที่ท่านไม่ได้รับความเป็นธรรม ทางกฎหมาย มีการยัดเยียดคดีให้ท่าน ก่อนที่ท่านจะเดินทางไปต่างประเทศ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่า ทำไมไม่กลับมาสู้คดี แต่สิ่งที่คุณประยุทธ์ได้สร้างขึ้นนับตั้งแต่การรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาเนี่ยครับ คุณประยุทธ์ ได้เพิ่มโทษใช้กระบวนการเกี่ยวกับคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยการให้ขึ้นศาลทหาร และโทษ สิบห้า ปี การต่อสู้คดีนี้เป็นเรื่องปกติครับ ผมคิดว่าทุกคนพร้อมจะสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ แต่ว่ากระบวนการยุติธรรมไทยวันนี้ถ้าใครเจอมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ต้องขึ้นศาลทหาร ก็ศาลปกติยังจะไม่รอดอยู่แล้วครับ ศาลทหารนี่ศาลเดียวเท่านั้น แล้วในระหว่างการดำเนินคดีนั้นก็ต้องถูกจองจำไม่ให้ประกันตัว และคดีเกี่ยวกับ การเมืองวันนี้ก็เป็นที่รู้กันครับว่า น่าจะมีใบสั่งบางอย่างได้ครับ ก็คนก็ยังคลางแคลงใจว่า ทำไมคดียึดสนามบินไม่ดำเนินสักทีครับ คดีที่คุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพฟ้องศาลอยู่ๆศาลจำหน่ายคดีเสียเฉยๆ ดังนั้นกระบวนการยุติธรรมอย่างนี้เนี่ย ไม่มีใครไว้วางใจ ดังนั้นการจากไปของท่านเนี่ย เป็นเรื่องที่เจ็บปวดต่อครอบครัวของท่าน ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องคนไทยผู้รักประชาธิปไตยนะครับที่ได้ ไปเป็นกำลังใจในการต้อนรับการกลับมาของท่านที่สนามบินและที่วัด ในการบำเพ็ญกุศลให้แก่ท่าน รายการคืนความสุข ของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาที่เราจัดกันตอบโต้ท่านทุกสุขเนี่ย วันนี้ขอเริ่มต้นด้วยคำพูดของคุณประยุทธ์เอง คุณประยุทธ์พยายามจะขอเวลา ขอเวลาอะไรครับเนี่ย นี่ท่านยึดอำนาจมาเกือบห้าเดือนแล้วนะครับ ท่านพยายามจะใช้คำพูดว่าอย่าติเรือทั้งโกลน อย่าติโขนก่อนแต่งตัว แต่ท่านลืมไปครับว่า เรือของท่านน่ะมันเป็นเรือโจรสลัด มันไม่ใช่เรือทั่วๆไป เป็นเรือโจรสลัดที่โลกนี้เขาไม่เอาแล้วครับ และเป็นเรือโจรสลัด ที่ยึดอำนาจในประเทศไทยมา ยี่สิบ กว่าครั้งแล้ว ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยครับ ในการที่จะนำพาประเทศชาติสู่การพัฒนาได้ ส่วนเรื่องโขนก่อนแต่งตัวนั้นก็เขาก็รู้หมดแล้วว่าโขนที่ท่านเล่นนั้นน่ะหลอกลวงประชาชนทั้งนั้น ไม่ใช่ของจริงทั้งนั้น ดังนั้น ประชาชนเขาจึงไม่เชื่อมั่นท่าน อันนี้ก็น่าเสียดายจริงๆ มันไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นครับที่ไม่เชื่อมั่น โพลต่างๆนี่ท่านอย่าไปฟังเลยครับ เป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นล่ะ ต่างประเทศเขารู้เรื่องเหล่านี้มากกว่า เอากันง่ายๆเลยครับ พลเอกธนศักดิ์เดินทางไปประชุมที่ ยู เอ็น พยายามจะสร้างภาพ ว่าเป็นรัฐบาลโดยชอบได้จับมือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาแล้ว ในจอห์นแครี ปรากฏว่ารัฐมนตรีต่างประเทศอเมริกาเขายังไม่ให้จับมือครับ แค่จับมือนี่เขายังไม่ให้จับมือเป็นข่าวพาดหัวในหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ในประเทศไทยนะครับผมไม่ได้หยิบยกมาเอง อันนี้ก็เห็นชัดเจนครับว่าต่างประเทศนี่ เขาไม่เอาด้วยกับเรือโจรสลัดและโขนเรื่องที่หลอกลวงประชาชนอย่างนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้คุณประยุทธ์จะมาหลอกลวงประชาชนบอกว่าเดินทางไปพม่าไปเจรจากับเขาเพื่อจะไปสานต่อโครงการ ท่าเรือตะวันตกที่ทวาย คุณประยุทธ์ครับ ชาวบ้านนี่เขารู้อะไรมาเยอะนะถ้าประเทศไทยเกิดมาไม่เคยมีท่าเรือเลยนี่อีกเรื่องหนึ่ง ท่าเรือตะวันออกหรือที่เรียกว่า Eastern Seaboard ที่พลเอกชาติชายทำจนสำเร็จนั้นเกิดในสมัยประชาธิปไตยนะครับเป็นการเลือกตั้งรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง ท่าเรือหนึ่งหนึ่งนี่ไม่ใช่ท่าเรือจ้างนะครับที่เราจะได้ มีแค่ไม้กระดานแผ่นเดียวแล้วก็มีเรือได้ แต่ท่าเรือน้ำลึกเนี่ย ต้องอาศัยทุนขนาดใหญ่ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่จะมาลงทุนร่วมด้วย ดังนั้นกรณีที่คุณประยุทธ์ ยึดอำนาจมาต่างประเทศเขาก็ไม่ให้ความมั่นใจไม่ให้ความเชื่อถืออยู่แล้ว แล้วใครก็รู้ทั้งนั้นว่าการยึดอำนาจคุณประยุทธ์นั้นอยู่ได้ไม่ยาวหรอกครับ ถามว่าเอาเครดิตที่ไหนที่จะไปเชิญชวนนักลงทุนเขามาลงทุนกับท่าน ดังนั้นในสมัยที่คุณประยุทธ์ยืน อยู่ในฐานะนายกรัฐมนตรีนี้ไม่มีทางเลย ยิ่งได้ทราบข่าวว่าคุณประยุทธ์จะเดินทางไปยุโรปนี่ไปประชุมอะไรเนี่ยนะฮะผมฝากด้วยนะครับ ถ้างานนี้ ประธาน อี ยู เขาไม่จับมือด้วยนี่คุณประยุทธ์หน้าแตกนะแต่ที่แน่ๆผมทราบข่าวมาว่ามีพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยเตรียมต้อนรับท่านแล้ว นะครับที่ยุโรป ผมขอเรียนสักนิดเถอะครับว่า ห้าเดือนมานี้เนี่ย คุณประยุทธ์ได้แสดงตัวชัดเจนที่สุดว่า คุณประยุทธ์ไม่บรรลุนิติภาวะทางการเมือง จากคำพูดของคุณประยุทธ์ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยครับ ได้สร้างความขายขี้หน้าให้แก่ประเทศไทยในฐานะที่ท่าน พยายามจะอ้างตัวว่าเป็นตัวแทนคนไทยในฐานะนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ หรือการจับแพะ วันนี้ จนกระทั่งไปถึงเรื่องการแก้ปัญหาแต่ละเรื่อง เรื่องผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำท่านก็บอกว่าอ้าว ให้ไปขายดาวอังคารอย่างที่ท่านรู้เนี่ย รวมตลอดถึงจะยกโพเดียมทุ่มนักข่าว และ ล่าสุด ก็ไปพูดถึงเรื่อง พาราโอลิมปิก ว่าถ้าไม่ได้ที่หนึ่งที่สองอย่าไปเลย ขอโทษนะครับสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นแล้วว่า คุณประยุทธ์ไม่บรรลุนิติภาวะทางการเมือง การที่ไม่บรรลุนิติภาวะทางการเมืองแล้วยังดื้อดึงที่จะบริหารประเทศชาติไปนี่ผมถือเป็นอาชญากรรมทางการเมืองนะครับ เพราะทำให้บ้านเมืองเสียหายอย่างมาก ประชาชนต้องเสียโอกาสอย่างยิ่ง คุณประยุทธ์ เป็นทหาร และก็ถือว่าเป็นตัวแทนทหาร อันนี้ไม่มีทางปฏิเสธเป็นอื่นได้ ผมไม่ได้เป็นทหาร แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่า สิ่งที่คุณประยุทธ์ทำอยู่นี้เนี่ยได้สร้างความเสียหายอับอายขายหน้าให้แก่กองทัพไทยมาก วันนี้ผมอยากจะส่งสาร ถึงพันเอกเออโทษโทษครับถึงพลเอก อุดมเดช ศรีตบุตรนะครับในฐานะ ผู้บัญชาการทหารบกวันนี้ ผมอยากให้ท่านพูดกับประชาชนตรงๆได้ไหมครับว่า ท่านรู้สึกอย่างไร กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้ผมบอกได้เลยครับว่า คุณประยุทธ์ทำตัวอย่างนี้เนี่ย ไร้วุฒิภาวะอย่างนี้เนี่ย ใครขึ้นมาเป็นนายกก็ดีกว่าคุณประยุทธ์ทั้งนั้น การที่ท่านพยายามที่จะ ยืนยันกฎอัยการศึก ไปโดยไม่มีกำหนดนั้นเนี่ย แล้วตัวท่านก็ไม่ บรรลุนิติภาวะทางการเมืองอย่างนี้เนี่ย ฝากความระลึกถึงท่านพี่น้องทหารหน่อยเถอะครับ ว่า ท่านช่วยพิจารณากันเองได้ไหม ว่าท่านจะทำอะไรกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าท่านจะปล่อยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยผมถือว่า ท่านได้ทำบาปทำกรรมให้แก่บ้านเมืองนะครับ เราเนี่ยไม่ต้องการการรัฐประหารไม่ต้องการการรัฐประหารซ้อนนะครับ แต่มันน่าจะหาทางออกอย่างใดอย่างหนึ่งให้แก่บ้านเมือง พี่น้องครับ ภาพคุณประยุทธ์เนี่ยผมอยากให้ท่านดูสักนิดนะครับ เพื่อให้ท่านเตือนความจำว่า คุณประยุทธ์นั่นนะ เป็นตัวแทนของท่านทั้งหลายที่เป็นทหาร แล้วสิ่งที่คุณประยุทธ์กำลังทำวันนี้เนี่ย ทำให้กองทัพต้องตกต่ำลงอย่างมากประชาชนเกลียดชังทหารมากขึ้น ผมอยากจะให้ท่านได้ประชุมปรึกษาหารือกัน แล้วลองหาทางออกให้แก่บ้านเมือง จะเห็นได้นะครับว่า ถ้าท่านเปรียบเทียบตั้งแต่จอมพลสฤษดิ์เป็นต้นมา จนถึงพลเอกประยุทธ์ เอ่อพลเอกสุรยุทธ์ ที่รัฐประหารเมื่อ สิบเก้า กันยายน สี่เก้า เนี่ย ผมว่า พลเอกประยุทธ์นี่ เกรดต่ำสุดที่สุดครับ โดยเฉพาะเรื่องสมองนะ <laughs> ท่านไม่รู้สึกอับอายขายหน้าเหรอครับ แต่วันนี้เนี่ยผมรู้ครับว่า กระบวนการประชาธิปไตยที่จะเลือกตั้งยังไม่เกิดได้ง่าย แต่ว่าเราจะทนสิ่งเหล่านี้ต่อไปอีกเป็นปีหรือยังไม่มีอนาคตอีกสองปี ผมว่าบ้านเมืองจะเสียหายมากก็ขอฝาก ท่าน อุดมเดชศรีบุตรนะครับ และก็พี่น้องทหารก็แล้วกันว่าท่านจะจัดการเคลียร์ภาพพจน์ ของทหารไทยอย่างไร ขอบคุณครับ